สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาเจอกันอีกแล้วกับ Channel Champ Rider นะครับ วันนี้ผมมีข่าวดีจะมาบอกเว้ย ผมมีสปอนเซอร์เข้าแล้วนะครับ นี่ก็อยู่ในกล่องนี้เลย เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยว่าจะเป็นอะไร โอ้โหกล่องสองชั้นแล้วเนี่ยเอาไปไหนไหนไหนนี่อ่ะ ว้าวครับ เค วาย ที โอ้ยอะไรเป็นอะไรเนาะ อ่ะนี่เลยครับ นี่เลยนี่เลย หืม เป็น เค วาย ที เอ็น ซี Race นะครับ หรือ เอ็น แซด Race ก็ได้ ก็แพ็กเกจกล่องก็จะเหมือนกับ เจ้าตัว เอ็น แซด Race ของผมเลยนะ ที่ซื้อมาก่อนหน้านี้นิดนึง อ่ามาดูกัน นี่ ไอ้ดีกว่า ไหนให้บ้างวะ ก็จะมี พินล็อก อ่า พินล็อก เอาไว้กันฝ้ากันอะไรพวกนี้ครับ แล้วนี่อะไรวะ อันนี้เห็นเขาเขาเรียกว่า tear off นะ อันนี้ส่วนตัวผมก็ไม่เคยใช้มาเหมือนกัน ก็ สมุด สมุดคู่คู่มือพร้อมสติกเกอร์ อ่าเหมือน อุ้ย เฮ้ย ห่อมาอย่างดีอ่ะ นี่ นี่เลย เอ็น แซด Race นะครับ หรือ เอ็น ซี Race นี่ ก็ เป็นไซส์ S นะครับผม มันจะเป็นชิวดำอย่างนี้มาให้เลยนะ อ่า เป็นชิวดำอย่างนี้มาให้เลย ผมพูดอะไรไม่ถูกจริงๆนะ เพราะว่า เพิ่งได้เห็นตัว ตัวเป็นๆของมันครั้งแรก ครับสำหรับหมวกใบนี้นะครับ ก็ต้องขอบคุณทาง TJCorseThailand ด้วยนะครับผม